วันนี้นะคะในที่สุดคอนเทนต์นี้ก็มาแล้วจอห์นวิกตลกว่าเหมือนหนังไอ้นี่ไงจอห์นวิกอะนักฆ่าวุ่นวายที่สุดแบบไม่ไหวนะคะ CTT อย่างนี้นะคะตับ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 เลยนะไม่ใช่อันนั้นคนละซี่จ้า
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะในที่สุดคอนเทนต์นี้ก็มาแล้วนะคะเคยพูดว่าจะทำนานแล้วแล้วก็มี request มาเยอะในที่สุดก็มาสักทีนะคะกับคอนเทนต์เปิดกรุงานผมฟาร์มผมของไอตานั่นเองผมจริงๆของไอตาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นผมประมาณเลยบ่ามานิดนึงแล้วก็ทำสี ombre ombre ก็คือมันจะไล่จากโคนดำจริงของเราตรงปลายเนี่ยก็คือแล้วแต่สีที่เราจะทำซึ่งสีของไอตาเนี่ยจะเป็นสีออกบลอนด์สังเกตว่ามันจะมีบางช่อเป็นสว่างบางช่อเป็นเข้มบางช่อสว่างสลับกันเนี่ยมันจะเรียกว่าเทคนิคบลายาจแล้วก็ในหลายๆวิดีโอหลายๆรูปเพื่อนๆคงจะเห็นบางทีแต่ก็ผมสั้นบางทีก็ผมยาวบางทีก็ผมดำบางทีก็ผมขาวงงไปหมดนะคะมาไขข้อสงสัยก็คือไอตามีฟาร์มผมนั่นเองค่ะ เยอะแยะมากเลยนะคะไอตาเองเนี่ยผ่านประสบการณ์ทั้งการใส่วิกการใส่ hairpiece ใดๆมาหลากหลายแบบแล้ววันนี้อยากจะมาแนะนำแล้วก็เอาให้ดูด้วยว่าแบบไหนใช้ยังไงแบบไหนที่มันสะดวกแบบไหนเนียนนีแบบไหนใช้ได้แบบในชีวิตจริงๆอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะตัวแรกนะคะเดี๋ยวขอหยิบเป็นตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ยไอตาได้มาจากร้านใน IG นะคะชื่อร้านจอห์นวิกตลกว่าเหมือนหนังไอ้นี่ไงจอห์นวิกอะนักฆ่าแต่อันนี้คือชื่อร้านจอห์นวิกร้านจอห์นวิกเนี่ยเป็นร้านที่ขาย hairpiece สไตล์สายฝอเพราะว่าไอตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบสไตล์สายฝอคือบางทีบางร้านเขาขายสไตล์งานจีนงานญี่ปุ่นมันจะมีความที่มันดูแบ๊วแต่เราอะชอบผมที่มันดูแบบบูมบูมบูมอะไรอย่างงี้นะคะเป็นวิกหางม้าก็คือมันจะไม่ใช่หางม้าแบบผูกค่ะมันจะเป็นหางม้าที่มันจะมีฟันตรงนี้นะคะเวลาที่เรามัดผมเราก็เสียบซึบเข้าไปตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกสมมุติเวลาเราเสียบฟึบเข้าไปเราก็เอาตีนตุ๊กแกตัวนี้นะคะมาพันรอบปมผมมันก็จะพันไปปิดตรงที่เป็นหนังยางมัดผมข้อดีของ hairpiece ตัวนี้ตาชอบตรงที่ตัวเส้นเขาทำให้มันไม่ได้ตรงเดี่ยวซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้เป็นลอนซะทีเดียวเส้นมันจะมีความเหมือนแบบ เหมือนขนหน้าแข้งผู้ชายนิดนึงอะ มันไม่ได้หนามากแต่ด้วยเส้นมันดูอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็น volume ทำให้ดูหนานะคะแต่วิธีดูแลก่อนและหลังการใส่ของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดกับพวก hairpiece พวกผมพวกไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยซื้อได้ตามร้าน hairpiece ทั่วไปเลยค่ะเราก็ฉีดให้เขาทั่วๆ ฉีดประมาณนึงแต่ไม่ต้องชุ่มมาก เพราะว่าถ้าชุ่มมากก็จะหวียากอีกนะคะ แล้วเราก็ใช้หวีที่เป็นหวีสำหรับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ สังเกตว่าหวีที่หวีวิกเนี่ยซี่อ่ะมันจะทำด้วยโลหะ ตรงปลายซี่เนี่ยจะไม่มีตุ่มๆนะคะ ซื้อได้ตามพวกร้าน hairpiece ร้านวิกทั่วไปเลยนะคะ พวก hairpiece พวกวิกพวกเนี้ยมันมีอายุการใช้งานของมันนะคะ ทุกคน พอใช้ไปนานๆอ่ะมันจะเริ่มพัน เพราะว่าพวกนี้มันทำมาจากไหมสางให้ได้ทั้งหมดอ่ะเราก็ค่อยใส่ค่อยใช้งาน ถ้าเกิดเรารักที่จะใส่ฟาร์มผมพวกนี้แล้วจะออกไปข้างนอกจริงๆ ไปโดนลมจริง ๆ เราต้องรักที่จะส่องกระจก <laughs> เราต้องแบบว่าคอยเช็คอยู่เรื่อยๆ บางทีมันก็จะมีอุ้ยอันนี้มันพันแบบยี่ชี้ออกมาอย่างเงี้ยมีประจำเลยบางทีตาแบบถ่ายวิดีโอก็มีประจำก็ต้องแบบบอกเพื่อนบอกผู้ช่วยแบบช่วยกันดูเนาะมันดีดตรงไหนก็จะได้ช่วยกันดูต่อไปนะคะจะเป็นน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีบลอนด์นะคะ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตาเคยทำผมสีบลอนด์ที่ค่อนข้างสว่างสว่างแบบเพอๆสว่างกว่าอันนี้อีกนะ อันนี้ยังออกเหลือง ก็เลยต้องซื้อ hairpiece สีบลอนด์ไว้เยอะมาก ตัวนี้เนี่ยตาได้มาจากประตูน้ำเป็นร้านวิกที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ อยู่ตรงประตูน้ำตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เขาจะเป็น ว้าวหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอะ <laughs> เหมือนสัตว์ประหลาด เวลาเราใช้ก็คือเราก็มัดจุกนะคะ แล้วเราก็ ง่าง่าง่ากินผมที่เรามัดเข้าไปเลย แนะนำว่าเวลาเราใช้เนี่ยต้องกินเข้าไปทั้งหมดทั้งจุกที่เรามัด ถ้าเกิดบางทีมันมีแหลมมาฟรึบออกมา ผมจริงมันแหลมออกมาปุ๊บสีไม่เท่ากัน มันโป๊ะทันที มัดสูงให้ได้แบบน้อยกว่าความสูงจริง ๆ ของหัวเรา อย่าไปมัดอย่างนี้ เพราะถ้าเรามัดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บอีตรงเนี้ยที่เป็นกิฟเนี่ยมันจะดุโผล่ชัดมากเลยแล้วมันโป๊ะมาก ไอ้พวกแบบผูกเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่มันจะลู่ลง มันจะไม่ค่อยตั้ง คือเหมือนเวลาเรามัดผมตอนม.ปลาย แล้วแบบผมเราบางผมแล้วนะมันจะลู่ๆมันก็จะดูฟูๆไม่สวยแต่อย่างเงี้ยมันจะฟูๆนะคะพลเอกฟูๆนะมันจะเป็นแบบนี้นะ
จะไม่ได้ถ่ายต่อแล้วนะ
<laughs> จะไม่ได้ถ่ายต่อเหรอต่อไปนะคะก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะ hairpiece แบบแพรนะคะ แบบกิฟนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งด้านในของเขาเนี่ยเขาจะเป็นกิฟแบบนี้เลยนี่ ซึ่งเราสามารถหักเปาะ เปาะแบบนี้ได้นะคะ เวลาที่เราติดเราแบ่งผมของเราก่อน ผมเราเป็นอย่างนี้เนาะเราอาจจะแบ่งแบบอ่ะสมมติว่าฉันอยากติดประมาณนี้ ฉันก็แบ่งผมเราฝั่งนี้ขึ้น ติดอย่างนี้ แล้วเราก็ติดกิฟเปาะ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 แล้วเราก็เอาผมข้างบนมาทับป้าบก็จะไม่เห็นน้องกิฟแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยไอตาได้มาจากร้านที่ประตูน้ำถ้าเกิดใครอยากได้วิกหรือว่า hairpiece เยอะแนะนำไปดูประตูน้ำสำเพ็งแพลตินัมก็มี ข้อดีของตัวนี้ก็คือ ติดแล้วผมยาวโดยไม่ต้องรวบค่ะดูแบบเจ้าหญิงผมยาว อะไรไปเรื่อยเลยนะคะ ข้อเสียก็คือเขาเป็นแพรยาวนะคะ แล้วถ้าสมมติอะอย่างชะนีตัวเล็กๆอะไอตรงเนี้ยถึงขมับแน่นอน ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ตรงนี้เกินไป มันจะเห็นปมได้ง่าย แต่ว่าจริงๆ สมัยนี้เนี่ยเขาก็มี hairpiece แบบกิฟแบบนี้ ในแพรที่เล็กกว่านี้ อย่างอันนี้คือมันเป็นกิฟ5ตัว บางร้านเขาก็ทำเป็นกิฟ2ตัวเล็ก ๆ แบบนี้ แต่เราไม่ใช่แค่ซื้อแค่แพรเดียวนะ เราอาจจะซื้อแบบกิฟ2ตัว 5 แพรแล้วก็ติดตรงนี้แพรหนึ่งตรงนี้แพรหนึ่ง ข้างหลังแพรหนึ่งข้างล่างข้างบนแพรหนึ่งแล้วแต่เลยว่าเราจะดีไซน์ให้ทรงหัวเรามี volume แบบนั้นแล้วก็ติดได้เลยแบบนั้นก็มีไอตาเคยเห็นแต่ตาไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพง <laughs> ด้วยความที่มันบ่อยลงมาแล้วว่าโดนลมอ่ะมันจะพันกันวุ่นวายที่สุดแบบไม่ไหวนะคะไม่ไหวเลยต่อไปนะคะจะเป็นนี่เป็น hairpiece แบบกิ๊บเหมือนเดิมของใหม่เลยเป็นลอนมาม่าสวยมากอันนี้ซื้อมาเป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้จะเป็นกิ๊บใหญ่ เราได้ของใหม่มาเราจะใช้ไม่ต้องฉีดน้ำยายังไม่ต้องหวีก็ได้เราสามารถหวีแล้วก็ฉีดน้ำยาในเมื่อมันพันกันแล้วเมื่อมันยุ่งเหยิงแล้วนะคะแล้วก็อีน้ำยาตัวเนี้ยเอเจนต์บอกนะคะไม่เอาไปฉีดเยอะแล้วก็ระวังฉีดโดนพื้นเนี่ยพื้นลื่นนะคะบ้านที่จะลื่นกันมาหลายศพหลายคนแล้วค่ะดิฉันเองก็ลื่นทุกคนเดินผ่านก็ลื่นเหมือนมันเป็นสารเคลือบๆให้ไหมมันลื่นบางทีโดนพื้นเนี่ยดิฉันก็เดินลื่นล้มกันมาหลายรอบแล้วระวังด้วยนะคะ hairpiece แบบกิ๊บติดหางม้าแบบนี้นะคะก็จะมีแค่ผมตรงกับผมลอนผมเกลียวแต่นี้เป็นลอนมาม่าเนี่ยไอตาว่ามันดูเก๋ดีมันน่ารักดีข้อเสียของลอนมาม่าก็คือด้วยความที่ลอนมันค่อนข้างคลายมาตั้งแต่ครั้งแรกของการใช้งานอยู่แล้วทุกครั้งที่เราใช้ไปมันจะยิ่งคลายยิ่งคลายยิ่งคลายไปเรื่อยๆนั่นเองมันก็จะอยู่ได้ไม่นานใครรู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไรหนูชอบสไตล์ที่แบบคลายๆเลยแบบฟูๆ beach wave ก็จะถูกใจตัวนี้น่ารักดีตัวนี้ไอตาไปบังเอิญเจอ ad เขาใน Facebook ของร้านหนึ่งแล้วไอตาก็เลยสั่งมาข้อเสียก็คือไอตาว่าผมมันแอบบางไปนิดนึงสมมติว่าไอตาติดข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไอตาถ่ายรูปข้างหน้าไอตาจะปัดผมมาอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยฟูไม่ค่อยหนามากหรือถ้าไอตาปัดช่อหนึ่งมาข้างๆอีกช่อหนึ่งมาข้างๆมันดูไม่ค่อยเต็มเราอยากผมใหญ่เลยผมเต็มเพราะเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการ RuPaul Drag Race
For you to lip sync for your life.
ผมต้องใหญ่ที่สุดเป็นชนีที่แบบความผมต้องมาต่อไปนะคะมาเป็นแพ็คคู่2คนนี้เนี่ยตาได้มาจากร้านที่แพลตินัมแต่ร้านตอนนี้เขาน่าจะปิดไปแล้วแต่เขามีสาขาอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะคะอันนี้จะเป็นหางม้าแบบติดกิ๊บเหมือนกันแต่อยากให้ดูกิ๊บด้านในนะคะพิเศษมากอันนี้เป็นกิ๊บแบบนี้ค่ะ พอเรามัดผมแล้วเราก็เอาตรงนี้เสียบเข้าไปที่โคนผมอย่างนี้ค่ะแชปเข้าไปเลยแล้วก็ม้วนเอาหางม้าเราอะให้อยู่ในก้นหอยให้หมดเลยแล้วเราก็แงบอย่างนี้แล้วสังเกตว่ากิ๊บที่มันเป็นรูปก้นหอยมันจะทำให้ ponytail หรือหางม้าเราเนี่ยมีความตั้งมีความเด่นมีความชูมีความฟูขึ้นมาผูกยังไงผูกโง่แค่ไหนหางม้าก็ตั้งเพราะว่ามันเป็นกิ๊บทรงก้นหอยที่มันนูนๆแล้วเขาก็ทำ volume ผมมาได้ดีมากเขาติดกาวทำเป็นผมแบบ volume หนาๆเหมือนเขายีมาข้างในแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ปลายเป็นลอนนะคะตัวนี้จะเป็นผมตรงแต่อันนี้น้องไม่ได้หวีน้องก็จะแบบเพิงๆนิดนึงนะคะดูแบบบ้าใบถือใยบัวนิดนึงนะคะเวลาหวีก็อย่าลืมใช้หวีที่ซี่เป็นโลหะนะคะซี่ซี่นะคะซี่ทีทีอย่างนี้นะคะตับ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 เลยนะไม่ใช่อันนั้นคนละซี่จ้าข้อดีก็คือเนียนนะแต่มันจะไม่เนียนตรงนี้นิดนึงที่ตรงนี้มันจะโดดๆบนหัวเราก็ต้องหาแบบจับช่อออกมาแล้วก็พันนิดนึงพอผูกแล้วมันรู้สึกหางม้ามันสวยมันดูฟูมันดูหนาทั้งที่ผมจริงมันก็หนาประมาณนึงเขายีข้างในมาแล้วอ่ะมันก็เลยมันดูเป็นหางม้าที่พร้อมออกงานสาวน้อยคาเฟ่หนึ่งไม่ใช่หางม้าแบบผมรีบๆบางๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะตาได้มาจากร้านเดียวกันที่แพลตินัมซึ่งร้านสาขาที่แพลตินัมเนี่ยปิดไปแล้วก็มีสาขาที่เซคอนสแควร์ตัวนี้เป็นหางม้าแบบผูกซึ่งเขาอะเอามาถักกับไหมสีแบบนี้คือดิฉันเป็นคนที่ชอบศิลปะในการถักผมมากอยากถักผมแบบเล็กๆแบบนี้แต่คิดว่าไม่น่าจะทนเจ็บได้ก็เลยไม่เคยได้ถักสักทีจริงๆอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มาแบบนี้จากโรงงานคือมันเป็นหางม้าแบบผูกมาก่อนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะหางม้าแบบผูกโบสีน้ำตาลความยาวถึงประมาณนี้และเขาก็ไปถักเอาไหมสีชมพูเนี่ยไปถักจับช่อถักทีละอันทีละอันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้คือความคิดพี่เขาเก๋นะแล้วเขาก็อัพราคาตัวนี้ขาย990 บาทก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราถักเป็นเราซื้อไหมมาถักเองดีกว่าแต่ถามว่าเป็นไหมก็ไม่งั้นถ้างั้นให้พี่ๆที่เขาชำนาญถักให้เราดีกว่าแล้วเขาก็มีหลายสีแต่ก็ซื้อสีนี้มาน่ารักมากวิธีใช้ก็เหมือนหางม้าแบบผูกทั่วไปเรามัดผมหางม้าเสร็จก็เอาอันนี้เสียบแล้วก็เอาโบมัดรอบข้อเสียของมันก็คือมันก็ดูเก๋ดีดูเหมือนว่าเราเป็นคนเก๋ๆถักผมแต่ว่ามันยังเห็นปลายผมจริงของเราอยู่มันก็ยังไม่ได้เนียนขนาดนั้นแต่ก็แบบพอกุ๊กกิ๊กข้อดีก็คือออกไปข้างนอกได้จริงเพราะว่าผมมันเป็นถักแบบนี้ว่ามันไม่ค่อยไปพันกับอันอื่นไม่เหมือนแบบไหมอย่างอื่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเอาใส่แบบเก๋ๆถ่ายรูปอะไรเงี้ยสวยแอบว่าเราเป็นสาวเปรี้ยวแต่จริงๆเราไม่กล้าถักจริงชอบมากตัวนี้เดี๋ยวว่าจะไปซื้อสีอื่นเพิ่มอีกค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแก๊งวิกนะคะซึ่งวิกเนี่ยมีทั้งหมด3ตัวที่ตาเลือกมานะคะมาจากร้านเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือร้าน แฮร์พีซอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> จะเป็น3ตัวที่ตาชอบมากแล้วตาเคยใส่ไปข้างนอกด้วยแล้วมันใช้ได้จริงแล้วมันรู้สึกว่ามันเนียนแล้วมันก็สวยดีนะคะวิธีเลือกวิกสมัยนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วให้เลือกไหมที่มันดูมีความเงาน้อยลงเส้นผมที่เขาซอยเนี่ยให้มันดูมีมิติมันมีไล่ระดับไม่ได้ตัดแบบเป็นทื่อๆไม่เหมือนวิกแบบสมัยก่อน10 ปีที่แล้วที่โอ้โหใส่ดูเลยรู้เลยว่าวิกหัวนี่เงามันเหมือนเอาหัวไปจุ่มน้ำมันแต่สมัยนี้เขาจะทำความเงาน้อยลงให้ตัวไหมเนี่ยมีความด้านมากขึ้นเพราะผมจริงเราอ่ะมันไม่ได้เงาขนาดนั้นถ้าเกิดใครใส่วิกแบบนี้ถ้าจะให้เนียนในตาแนะนำต้องมีหน้าม้าเพราะว่าสิ่งที่จะบอกว่าอันนี้คือวิกไม่อันนี้ไม่ใช่ผมจริงก็คือตรงโคนผมอาจจะเคยเห็นพวกดาราหรือว่าในรายการทีวีที่เขาใส่วิกแล้วเนียนมากเห็นโคนผมแล้วแบบเนียนเหมือนว่ามีรากผมจริงอันนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า lace front wig นะคะก็คือวิกแบบตะข่ายโคนผมมันจะมีตะข่ายแต่ว่าวิกแบบนั้นราคาจะค่อนข้างสูงพอราคาสูงปุ๊บเราก็อยากจะใส่บ่อยๆแล้วเราต้องดูแลเยอะอันนี้แค่ไม่กี่ร้อยบาทแล้วก็มาใส่เล่นๆได้ถ่ายรูปได้คุ้มก็เลยถ้าเราไม่ได้เลือกวิกที่มีแบบโคนแบบเป็นตะข่ายแบบนั้นเราต้องเลือกวิกที่มีผมหน้าม้าเพราะว่ามันจะได้ปิดโคนผมของเราแล้วเขาก็จะดูไม่ออกว่าอันนี้คือวิกนั่นเองนะจ๊ะคือดิฉันเป็นคนชอบใส่วิกผมสั้นเพราะว่ามันใช้ชีวิตง่ายถ้าวิกผมยาวอย่างที่เราบอกเนาะสุดท้ายมันก็ยังคือไหมมันก็ยังไม่เหมือนผมเราออกไปข้างนอกมันยังมีความพันมีความแบบเข้าปากเข้าปาก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วในวิดีโอแปลเพลง Ice Cream จะเป็นวิกที่ยาวกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงจะตกประมาณแบบปะบ่าปลายเนี่ยเขาก็จะงุ้มเข้าแล้วก็มีหน้าม้าก็จะเป็นบางๆเป็นซีทรูหน่อยๆอันนี้จะเป็นสีคล้ายๆสตรอเบอรี่บลอนด์คือเป็นสีบลอนด์แต่จะมีติดความชมพูติดความแดงหน่อยๆนิดๆบางทีเราเห็นตามร้านวิกแล้วเขาใส่หัวโชว์เราจะรู้สึกว่าอู้มันน่ารักจังเลยเหมือนสาวญี่ปุ่นผมปลายงุ้มๆหน้ามางุ้มๆมันไม่ได้งุ้มแบบนั้นสวยนะคะ <laughs> บางทีเราใช้เสร็จเราใส่ซองแล้วเราเก็บเข้าตู้เข้าลิ้นชักเนี่ยความงุ้มอ่ะบางทีองศามันจะไม่ได้งุ้มเข้าอย่างนี้ทุกๆช่อบางทีหยิบออกมาปุ๊บปกติต้องงุ้มเข้าแบบนี้แม่งกลายเป็นแบบเป็ดแว่เอาไว้อย่างนี้ก็ต้องส่องกระจกบ่อยๆเพราะบางทีเวลาลมตีมาผมอะไรเงี้ยผมหน้ามาจนตีขึ้นไปแล้วก็มันก็เห็นโคนวิกอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอก็ต้องแบบคอยจัดแจงเฮ้ยมึง ผมกูโอเคป่ะวะอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยใส่วิกเหรอเอ้ยวิกอะไรเปล่าบ้าเปล่าใครใส่วิกออกจากบ้านโอ้แต่เปล่านี่เลยทำประจำเลยจ้ะ1อาทิตย์มี7วันใส่วิกแล้ว5วันถ้าเป็นวิกผมยาวนะคะแต่จะชอบน้องคนนี้มากที่สุดคนนี้เนี่ยจะเป็นผมตรงยาวถ้าเกิดเราจะเลือกวิกที่มันมีหน้าม้าเนี่ยอย่าไปเลือกหน้าม้าหนามันจะดูโบราณตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตาใส่ออกไปข้างนอกจริงๆแล้วก็ค่อนข้างสวยจริงถ้างบน้อยแต่แนะนำว่าให้เลือกเป็นวิกผมยาวผมตรงถ้าเกิดมันพันปุ๊บเราหยิบหวีขึ้นมาได้หรือเอามือสางพอได้ผมอะไรก็ตามถ้ามีผมหน้าม้าปุ๊บคุณหน้าเด็กทันทีนะคะลองดูเลยถ้ารู้สึกว่าดิฉันทำไมหน้าแก่จังเลยคุณลองไปซื้อผมหน้าม้ามาติดหน้าเด็กทันทีสมัยนี้เขามี hairpiece ที่มีแต่หน้าม้าด้วยนะเอามาติดคริบแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยอะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่มีวิกเยอะๆเนี่ยแต่ชอบมากเลยอยากจะมีห้องวางวิกใหญ่ๆนะคะดิฉันก็ไปซื้อหุ่นหัววางวิกฉันก็ไปซื้อมาวางเต็มเลยพอไปว่ามาอีดอกแม่งหลอนว่ะห้องกูเหมือนมีหัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยสุดท้ายก็เลยจะได้เก็บเข้าซองด้วยความที่มันมีเยอะด้วยถ้าเกิดเรามาวางเป็นหัวเป็นหัวมันค่อนข้างกินที่นะคะแต่ว่าข้อเสียของการเก็บเข้าซองซิปแล้วเข้าลิ้นชักก็คือเวลาเราเก็บเข้าซองตรงหนังศีรษะมันก็จะพับเป็นมุมอย่างนี้เวลาเอามาใส่มันก็จะยังไม่คลายตัวมันยังเป็นแหลมๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาใส่ปุ๊บเอาน้องมาหวีเอาน้องมาวางก่อนแป๊บหนึ่งพูดตามตรงไอ้ตาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลได้ดีที่สุดแต่ทุกครั้งที่จะใส่เนี่ยก็ต้องหวีก็ต้องอะไรก็ต้องเอาหน่อยเพราะว่าใส่ต้องสวยกว่าไม่ใส่ถ้าใส่แล้วหัวเพิงเป็นบ้าเป็นบออย่าใส่ดีกว่า บอกแหล่งชี้เป้ากันแทบจะทุกร้านหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันกับเพื่อนๆที่ผมสั้นอยากจะผมยาวหรือว่าอยากจะเปลี่ยนลุคน้องๆเล่นกุ้งหัวโปกอยากจะเปลี่ยนลุคหรือว่าบรรดาแม่ๆที่ไม่ค่อยมั่นใจกับผมที่บางอยากจะเปลี่ยนลุคอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะอ่ะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะกด subscribe แล้วก็กดสั่น กระดิ่งให้ด้วยนะคะอยากได้คอนเทนต์ไหนอยากให้ตารีวิวอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะคะบ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.